วัสดีครับ วันนี้น้าเล็กจัดให้อีกหนึ่งคันนะครับ New xmax นะครับ ก็ลูกค้ารอสลับนะครับ ก็มีหลายชิ้นอยู่นะครับ ก็แข้งชุดหน้าชุดท้ายในฝันบังโคลนท่อกระเป๋าแฮนด์ นะอันนี้ชุดท้ายในฝันนะช่างกำลังประกอบอยู่ หรืออยู่นะก็ เหมือนเดิมนะครับ งานสลับ ลายคาร์บอนเคฟล่าระบบลอยน้ำนะครับ ครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวน้าเล็กรีวิวให้ดูอีกทีขอบคุณครับเสร็จเรียบร้อยครับผมช่างเข็นออกมาแล้ว ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งคัน ใช้เวลาประกอบไปก็เกือบเป็นชั่วโมงอยู่ครับอ่าเรียบร้อยครับจะมีบังโคลนหน้านะครับผม แล้วก็มีชุดปิดชิวหูกระต่ายนะครับแล้วก็กาดในนะครับ มีกระโหลกกลางนะครับตอนนี้มีกระโหลกกลาง มีกระเป๋าหน้านะครับผม อ่า มีชุดครอบแข้งและครอบกรองนะครับผม มาชุดท้ายในฝันนะครับผม อ่าชุดท่อและปลาย เรียบร้อยส่งงานได้ สีสวยเชียว ลูกค้าขอบคุณครับขับกลับพระประแดง